สวัสดีค่ะ เช้านี้มาดูหินซุปเปอร์เซเว่นเข้าใหม่ของน้องกัน เกรดสวยแร่ชัดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะ นี่เลยสวยมาก เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ขนาดเลยแล้วกันนะคะสำหรับหินซุปเปอร์เซเว่นตัวนี้ก็คือเส้นเดิมที่น้องเคยมีแล้วเนาะตัวนี้จะอยู่ที่ 7.5 มิลหรือ 8 มิลนะคะ ถึง 8 มิล ตัวนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ โอเค ให้ดูแร่ก็จัดว่าชัดดีเหมือนกัน อันนี้จะไซส์ประมาณ 10 มิลนะคะ นี่เลยค่ะ 10 มิลตอนนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ แร่ชัดมากเลยค่ะ ตามนี้เลย นี่ ไหมเหมือนไหม เหมือนการขึ้นไหม ไหมเรียง เหมือน cat eye เส้นนี้จัดโปรอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีปลายทางก็ฟรีนะคะ นี่ก็เหมือนกัน ไซส์ประมาณ 10 มิล 1,500 บาทค่ะ ส่งฟรีเหมือนกันนี่ แต่ตัวนี้จะขุ่นหน่อย อันนี้จะออกใส ที่จริงเกรดเนี้ยไซส์ 10 มิลมา 3 ชิ้นนะ เมื่อวานมีพี่เขารับไปแล้ว 1 ชิ้นค่ะ ตัว2ชิ้นนะ รีบจับจอง อันนี้จะออกขุ่นหน่อย อันนี้จะออกเกรดใส โอเค แล้วก็มีใหม่อีก 2 ชิ้น ไซส์ประมาณ 12 มิล แต่เส้นนี้ มีพี่เขารับไปแล้ว แต่น้องแอบเอามาถ่ายก่อน <laughs> จะได้ดูว่าอ๋อแร่แบบขึ้นชัดมากนี้เลยค่ะ เส้นนี้เนาะ นี่สวยมากนี่เลยค่ะ ไซส์ 12 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 2,500 นะคะ เนี่ยค่ะ ลุ้งขึ้นชัดมาก สวยมาก เส้นนี้สวย อันนี้มีพี่เขารับไปเรียบร้อยแล้ว มีเจ้าของแล้ว แต่ว่าเหลือชิ้นนี้ ถ้าใครสนใจก็บอกได้ 12 มิลนะคะ จัดโปรที่ 2,500 บาท พร้อมส่งให้ฟรีเลย เนี่ยค่ะ แรกการขึ้นแร่จะประมาณนี้ สวยมาก สำหรับหินซุปเปอร์เซเว่นก็คือรวมจบครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งศาสตร์บำบัด แล้วก็เสริมในเรื่องของหน้าที่การงานค้าขายเงินทองเนี่ยค่ะ เป็นการรวมกันของแร่ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ ใครสนใจก็สอบถามน้องมาได้ เฮงๆปังๆค่ะ